สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาติวกันก่อนสอบนะคะสำหรับคณิตศาสตร์พื้นฐานเนาะซึ่งใช้สอบทั้งหมด หกหนึ่งถึงหกทับห้านะคะเราจะสอบกลางภาคกันในวันพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าสรุปของเรื่องนี้คร่าวๆนะคะว่าเอ่อเนื้อหาที่ออกมีอะไรบ้างเนาะอ่ะหัวข้อนี้ก็คือเรื่องการวัดค่ากลางของข้อมูลซึ่งค่ากลางใหญ่ๆที่เราเรียนกันไปแล้วนะก็จะมีมัชชิมเลขคณิตมัชชิมนี้ไม่ค่อยคุ้นเนาะแต่ถ้าบอกว่าค่าเฉลี่ยนี่น่าจะโอเคอ่ะเดี๋ยวกูขอเขียนก่อน ค่าเฉลี่ยนั่นเอง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นมัธยฐานแล้วก็ตัวที่สามเป็นฐานนิยมเนาะนักเรียนภาษาอังกฤษจำนิดหนึ่งเนาะทีนี้ลักษณะของข้อมูลมันมีอยู่สองแบบก็คือข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่กับแจกแจงความถี่ ไม่แจกแจงก็คือให้มาเป็นตัวๆเลยถามว่าแต่ละอันเนี่ยเราจะต้องไปหาให้ได้ว่าเฮ้ยค่าเฉลี่ยเท่าไหร่มัธยฐานเท่าไหร่ฐานนิยมเท่าไหร่ keyword สำคัญสำหรับค่าเฉลี่ยคือเอาข้อมูลทุกตัวมารวมกันแล้วหารด้วย n แต่ถ้ามัธยฐานดูข้อมูลที่อยู่ตรงกลางเนาะแต่อันนี้จะต้องเรียงก่อนนะสำคัญมากเลยนะต้องเรียงข้อมูลเนาะจากน้อยไปมากจากมากไปหน่อยก็ได้ แล้วดูว่าตรงกลางคือเลขอะไร ต่อไปฐานนิยมตรงนี้ก็คือดูเลขซ้ำนะคะรายละเอียดทั้งหมดตัวนี้ครูไปหมดแล้วเนาะอ่าหมายถึงอธิบายให้ฟังในห้องไปหมดแล้วนะคะไม่ใช่ลืมไปหมดแล้วนะ อ่าถ้าเป็นสูตรจะแลดูอลังนิดนึง x bar เท่ากับ sigma x เราหารด้วย n คืออะไรอ่ะก็คือเอาข้อมูลทุกตัวมารวมกันนั่นเองลูก เห็นปะบวกเลขให้ถูกเราก็ไปนับว่าทั้งหมดนี้มันมีกี่ตัวแล้วก็เอามาเป็นตัวหารแล้วก็ท่องสูตรคูณให้มันถูก เราก็จะตอบถูกข้อสอบแบบนี้เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆตั้งใจไม่อนุญาตให้เอาเครื่องคำนวณเข้า เอ่อค่อยๆคิดค่อยๆบวกเนาะใจเย็นวิชาแรกครูเชื่อว่าสมองยังปลอดโปร่งโล่งใสปิ๊งปิ๊งเนาะน่าจะได้อยู่แล้วอันนี้คือมัธยฐานนะคะตัวแรกเนาะอ่าต่อไปเออไม่ใช่มัธยฐานขอโทษขอโทษค่าเฉลี่ยเลขคณิตทีนี้ในตัวค่าเฉลี่ยเลขคณิตลูกมันจะมีตัวย่อยๆอีกเมื่อกี้ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเฉยๆต่อไปตัวที่สองก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนัก ให้นึกถึงการคิดเกรดเฉลี่ยนะคะซึ่งออกนะบอกเลยการคิดเกรดเฉลี่ยออกทั้งที่เป็นปรนัยแล้วก็อัตนัยเพราะฉะนั้น concept คืออะไร เออลักษณะของข้อสอบแบบนี้ก็คือจะมีวิชามาให้แล้วก็จะมีคะแนน คะแนนที่เราได้เนาะหรือเกรดที่เราได้นะคะเราก็มีน้ำหนักมาให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาเพิ่มก็คือ เอาน้ำหนักคูณกับเกรดที่เราได้หรือเอาหน่วยกิตคูณกับเกรดที่เราได้นั่นเองอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มา เราก็มีหน้าที่เอาสองตัวเนี้ยคูณกันแล้วเก็บไว้สองตัวนี้คูณกันแล้วเก็บไว้บรรทัดใครบรรทัดมันนะคะเสร็จแล้วเรามาซ้ำใต้ตาราง สูตร ออกนะ สูตรในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักก็คือ x bar เท่ากับ sigma w x เราหารด้วย sigma ของ w นั่นเองเนาะ ก็ไปหารเลขให้ถูกนะคะเชื่อว่าในแบบฝึกหัดเนี้ยนักเรียนลองไปไล่ดูอันไหนที่มันเป็นแบบการคิดเกรดเฉลี่ยก็ตามนั้นแหละ อ่าต่อไปตัวที่สามก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมนะคะ หรือ combined arithmetic mean มันใช้สำหรับข้อมูลตั้งแต่สองชุดขึ้นไปเนาะ ทีนี้หลักการเขาจะให้มาอาจจะเป็นแบบกลุ่มนักเรียนหญิง กลุ่มนักเรียนชายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยของนักเรียนหญิง ค่าเฉลี่ยของนักเรียนชายถามว่า เอ้ย แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้เรามากรุ๊ปดีๆว่า อ่ะ อย่างเช่นจำนวนนักเรียนชายเท่าไหร่จากที่เป็นภาษาไทยเนี่ยสองบรรทัดครึ่งเนี่ยเรามาเปลี่ยนให้มันเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ให้ได้ อ่ะ งั้นเราให้ n ชาย ยี่สิบห้า เนาะ จาก จาก จากโจทย์นะ ใช้ n ชายหรือ n หนึ่งก็ได้ แล้วก็ส่วนสูง ส่วนสูงเฉลี่ย ก็ไปดูว่าโจทย์ให้เท่าไหร่มา อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อไปไปดูของผู้หญิงค่ะ ส่วนสูงเฉลี่ยของผู้หญิงคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน แล้ว n ของผู้หญิงเท่าไหร่ หรือ n สอง นั่นเอง ผู้หญิงมีเท่าไหร่ล่ะ จำนวนคนใช่ไหม ก็ สามสิบ ต่อไป เพศใครเพศมัน สูตรคือ x bar รวมเท่ากับ n หนึ่ง x bar หนึ่ง บวกกับ n สอง คูณ x bar สอง เอากลุ่มผู้ชายกับกลุ่มผู้ชาย ก็คือเอาจำนวนคนของผู้ชาย คูณกับค่าเฉลี่ยของผู้ชายก็ได้เป็น ยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยหกสิบ ไปคิดมาได้เท่าไหร่ บวกกับ n ของผู้หญิงคูณกับค่าเฉลี่ยของผู้หญิง ไปคูณกันมาได้เท่าไหร่ เอาจับสองก้อนนี้บวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดก็จะได้คำตอบ บอกเลยว่าในห้องสอบตัวเลขไม่ได้อลังการขนาดนี้ นักเรียนสามารถทดได้เนาะในนั้นเลยนะคะ เนี่ยลองไล่ดูชีตนะของครูไม่ต้องไปดูตรงไหนเลยนะลูกนะ ดูในนี้ทำได้แน่นอนนะ เสร็จแล้ว อ่ะ ทีนี้มีอีกตัวนึงคือค่าเฉลี่ยที่มันเป็นแบบ เอ่อ แบบแจกแจงความถี่เนาะ เดี๋ยวครูจะไปไล่ไปให้ทีหลังเนาะ ไป ไป ไปซ้ำย้ำให้ทีหลังนะคะ ต่อไปมัธยฐาน <coughs> สำหรับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่มัธยฐานหายังไง หนึ่ง สำคัญมาก นักเรียนต้องเรียงข้อมูลก่อนนะ เรียงจากน้อยไปมาก เสร็จแล้วให้ดูว่าตัวเลขที่อยู่ตรงกลางคืออะไร เช่น หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า อย่างเงี้ย อุ้ยสบายเลย n เท่ากับห้า ถามว่าเลขตรงกลางคืออะไร ตอนนี้เรียงหรือยัง เรียงแล้ว เห็นปะ หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า เรียงแล้วจากน้อยไปหามาก ตรงกลาง โอ้ สี่ ห้า หก ตอบจบแล้ว ทีนี้ถ้ามันมีอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามา เช่น มีตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหกตัวแล้ว พอหกตัวเนี่ย ตัวเลขที่อยู่ตรงกลางอ่ะ มันจะไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่งแล้ว ครูเคยสอนว่าเฮ้ยนักเรียนตัดหัวตัดท้ายก็ง่ายดีนะ ลองดู อ่า เราได้แล้วสองตัว สี่กับแปดอยู่ตรงกลาง ถามว่าเฮ้ยแล้วตรงกลางตรงนี้มันควรจะเป็นเลขอะไร นักเรียนก็เอาสี่ตั้งแล้วบวกแปดเลยค่ะ แล้วหารด้วยสอง สี่บวกแปดเป็นสิบสอง หารสองก็ตอบหก ประมาณนี้เนาะ นักเรียนไปดูโจทย์ในในห้องสอบเองนะคะ ว่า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 เป็นเลขอะไร เราก็ทำตามสเต็ปนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ถ้าอยากได้สูตรในการหาตำแหน่งก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ n บวกหนึ่งแล้วหารสอง สำหรับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะ ให้มาเป็นตัวตัวแบบนี้เนาะ อ่า ก็ไปไล่ทำ เอ่อส่วนตัวนี้จะเป็นข้อมูลแบบแบบแจกแจงความถี่ เดี๋ยวไปทวนให้ใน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  part หลังนะคะ ต่อไปฐานนิยมให้ดูเลขที่มันซ้ำกันมากสุด ซ้ำกันมากสุดเลขอะไรที่มันซ้ำมากสุดก็ตอบเลขนั้น เช่นครูมีข้อมูล หนึ่ง สอง สาม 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 แปด เก้า อ่ะ เจอแล้วอันนี้ไงเลขสามไง เพราะฉะนั้น M O หรือโหมดนะคะ ก็ตอบสาม แต่ถ้าคุณมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะมีแค่เนี้ย ถามว่ามีเลขอะไรซ้ำไหม ไม่มี ก็เพราะฉะนั้น M O ก็ตอบไม่มี ก็คือไม่มีฐานนิยมนั่นเอง ถ้าเจอข้อมูลแบบนี้เราไม่นิยมใช้ค่ากลางแบบนี้นะคะ ก็คือ เฮ้ย ควรไปใช้มัธยฐานดีกว่า หรือไปใช้ x bar จะดีกว่าเนาะ อ่ะ อันนี้คือ part แรกก่อน สำหรับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ น่าจะเข้าใจเนาะ มีสามตัวนะ เอ่อ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน แล้วก็ฐานนิยม อ่ะ n n n คืออะไร n เท่ากับจำนวนข้อมูลเนาะ น่าจะได้นะคะ เหมือนครูเหนื่อยเนาะ และอีกอันหนึ่งค่ะ อ่ะ คือพิสัย อะไรคือพิสัย ไม่ใช่นิสัยนะ พิสัย ภาษาอังกฤษคือคำว่า range นะคะ range คือช่วงห่าง ก็คือให้เอานักเรียน ให้นักเรียนเอาค่า max ลบค่า min เช่น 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 อ่ะ ข้อนี้ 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 ครูถามว่าพิสัยมันควรจะเป็นอะไร นักเรียนก็ไปดูตัวเลขที่มันมากที่สุด เก้า ลบหนึ่ง ตอบ แปด แค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นลบเลขให้ถูก อย่าบอกว่า เฮ้ย ครูไม่เห็นสอนพิสัยเลย ออกมาจากห้องสอบ ไม่เห็นสอบ ไม่เห็นออกข้อสอบเหมือนที่สอนเลย โดนนะ โดนนะ โอเค part แรกจบไปค่ะ ลองฟังนะ ตรงไหนไม่เข้าใจทักมาถามได้